ล้างถังซักผ้าง่ายๆด้วยตัวเองไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ไปดูกันเลยครับผม เราจะแกะฝาปิด จุกตรงนี้ออกก่อนนะครับ
โอ้
นี่นะครับ ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำไขควงนะครับ มาหมุนสกรูที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งเราจะแกะเอาใบพัดตัวนี้ออกมาล้างนะครับผม ให้เราหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ จนหลุดออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราโยกโยกนะครับ เพื่อที่จะดึงเอาใบพัดออกนะครับ แต่ใบพัดตัวนี้ค่อนข้างจะดึงลำบากหน่อยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาในการดึงก็ให้ใช้น็อตขันสองข้าง แล้วก็จับโยกออกมาแบบนี้เลยนะครับผม
ใส่น็อต ดึงขึ้นมา
นี่นะครับวิธีการนะครับ ขันตรงไปรูตรงไหนก็ได้นะครับ ให้ พอดึงออกได้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาดูไส้กรองตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวกรองฝุ่นละอองต่างๆนะครับ หรือเศษอะไรต่างๆ ที่เวลาเราซักผ้านะครับ ดักจับเพื่อที่จะไม่ให้เขาไหลออกไปสู่ ท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ นี่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเศษด้ายเศษอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำความสะอาดนะครับผม ก็ใช้มือหรือใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่ดึงเขี่ยๆออกมานะครับ เพราะว่าด้านในนี้จะมีเศษฝุ่นเศษอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับ แล้วก็เศษโคลนเศษอะไรจับตัวกันนะครับ เป็นก้อนเลยนะครับ ผมหลังจากนั้นเราก็มาทำความสะอาดด้วยแฟบนะครับ ฉีดน้ำไปด้วยล้างไปด้วยนะครับ ขัดให้สะอาดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ใช้แฟบนะครับ เพื่อที่จะให้คราบต่างๆ มันหลุดออกได้ง่ายนะครับ เราก็จะทำการขัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนขาวสะอาดแบบนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็นำไส้กรองนะครับ ตัวดักจับฝุ่นนี้นะครับ ไปล้างทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับ ด้วยแปรงนะครับ ขัดขัดขัดออกนะครับ แล้วก็ใบพัด ที่เรา แกะออกมานะครับ ก็นำไปขัดไปล้างออกให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราซักผ้านะครับ พวกคราบหมองต่างๆนะครับ เวลาที่เราซักผ้าขาวมันจะมีปัญหานะครับทำให้ผ้าขาวของเรามันหมองได้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็
อืม
มาทำการประกอบได้เลยนะครับผม ขั้นตอนในการประกอบก็ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่ตัวกรองก่อนนะครับ ใส่ตัวกรองลงไปนะครับ แล้วก็มีสกรูน็อตเล็กๆ ขันยึดเอาไว้นะครับ เอาแค่พอแน่นนะครับผม นี่นะครับ
มึนเลย โอ้ยกันเนี่ยมันกองท้อน
หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้เขา แน่นพอประมาณนะครับ แล้วก็ พอนะครับ หลังจากนั้นเราก็
จะเป็นยังไง
นำใบพัดที่เราถอดออกไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ
สี่เหลี่ยม
มาประกอบใส่ได้เลยนะครับ
สี่เหลี่ยมแบบนี้
ก็สังเกตดูรูของเขาด้วยนะครับเขาจะมีบล็อกของเขาอยู่นะครับ ค่อยๆขยับลงไปนะครับ ผมให้ใบพัดลงล็อกแล้วก็แน่นนะครับ
เห็นไหม
ขยับขยับดูก็รู้แล้วนะครับผม หลังจากที่เราขยับใบพัดลงแน่นแล้วก็นำสกรูมาขันล็อกเอาไว้นะครับ ด้วยการขัน
พ่นสีมันก็ใหญ่โพดเด้
ตามเข็มนาฬิกานะครับ หลังจากที่เราขันจนแน่นแล้วนะครับ ให้นำฝาปิดจุกตรงนี้มาปิดเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ประกอบเข้าไปเช่นเดิมนะครับผม หลังจากนั้นเสร็จสรรพทุกขั้นตอนแล้วนะครับ
ลองหมุน
เราก็จะ
แบบนี้
มาทดลองนะครับ เปิดดูว่า ใบพัดที่เราประกอบไปหมุนดีหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติไหมนะครับ
เดี๋ยวเราก็เบิ่ง
ปรากฏว่าก็โอเคเรียบร้อยดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในครั้งนี้ด้วยนะครับ